วันนี้มารีวิวแมวหนึ่งตัว พิเรนทร์มาก ตอนนี้ มันกำลังทำอะไรไม่รู้ ดูมัน ไม่มองเลย มันหมั่นเคี้ยวมากเลย เรียบร้อยแล้ว
เขตปลอดภัยฟรีพอร์ต โนวาสโกเชีย
ตัดตัด I didn't know get the I know nobody be you. นิสัยพี่จริงเลยนะแมวเป็นแกง เนี่ยมันขวนก็อย่างนี้ กับขาข้างนี้
มันยังไม่จบหรอก
นี่มันเป็นนิสัยอย่างนี้ นี่
ให้ใกล้ เราเสียเมืองไปหลายเมือง
บาย